แต่แล้วตีนของฝ่ามือขั้นแต่จังเต็มเบิดฝ่ามือนะ
เอาด่าลงไป สบายดีพี่น้อง ทั้งกินทั้งด่า คันบ่ด่ามันบ่แซ่บ
พี่อ้าย ลูก ลูกเจ้านะ คันบ่กินแล้วทำงานเฮ้ย
มาพี่น้อง แกงหน่อไม้ลวกผักสไลด์หรือว่ามะระขี้นก
แกงหน่อไม้กับเลยหาไก่ดอกพี่น้องในกอเขาเอง สิขยายอยู่ก็เดินคืออยากค่ะ
บ่ได้อึดแล้วอยู่ทงหน้า อยู่หน้าผู้ขยายแล้ว
แนะนำรถ
งัวกับสิ้นเมื่อวะ
มีผู้เข็มผู้เฮ้ยหมูเฮาได้สอง
มาพี่น้องกินข้าวแล้วมาติน โอ้ย
รู้จักหากินแหละ
พ่อกูตั้งกล้องกะ
มันเป็นหยัง
คือ แม่ไปเข็มหมด
จักแม่มันไปใส่แล้วบุ
สำบายดีพี่น้อง
มา
บ่ว่า แม่มันไปใส่
ไก่นะ
มันแม่มันตะกี้มันบ่
มันบ่เห็นนี่ว่ะ
เอา
ตะกี้มันเลาะอยู่ซั่น เป็นได้ข่อยเกลือเข้าอยู่ซ้ำ
ช้องตัวหน่อยๆนะ
อืม
บนหานั่นนี่ตัวหนึ่งกูเห็น
แม่มันขึ้นไปห้องหนึ่งนี่
บ่แม่นเขาจับไปแล้วบ่
อีร้อยไหลอยู่ห้องหนึ่งนั่นน่ะ
แม่นบ่
จักแล้วมันแม่มันด้วย
บ่แม่นแม่หนึ่งอีกบ่บ่แม่นแม่
นะตะกี้มันอยู่นะ
มันไก่บ่เห็นแม่นึงเดือนจอนหลัดไปผักบ่จ้ะ
มันเปิ้นนะ
อีเฮียนะก็ได้เข้าหาค่ำแล้วนะ
บักน้อยๆนี่ก็ได้3คำเลยนะ
มัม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 
มาตินกินข้าวเม็ดพี่น้อง
มาพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อ่ะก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 ะ
นะนะนะ
เอาน้ำมาเฮ้ย
เด้น่ะนะเจ้า
น้ำมันจะบอก ก็ไปเอาที่ลาคนหากันไง
หืม ก่อน
มันมาได้ใช่วะ มันใกล้ได้เหินใช่ไหม
เออ
อ้าว
ตัวคอยเอามืออะไรตัวหนึ่ง
ผู้เด้ผู้แม่มันอยู่ผู้
อ้าว
เอาน้ำมานะ
โอ้ย
มามาสิเอื่อยนะอันก่อนมันยังเข้าอย่าหาคนนะ มาอีก
แม่เอาปากบ้าน
เอาหมกบ้านก็ไปเอาที่หลัก
น้อยเอาก็จะได้
ก็ไปต้องกินใส่ เอาลุง สิกินข้าวนี่ กินข้าวเข้าไปสิจาน
มาพี่น้องแกงหน่อไม้ปลาตอกบ่เห็นมา
แล้วจะเอิ้นไปตอบใช่บ่
มันเป็นพี่น้อง
นะ
เอิ้นแล้วสิมาอยู่บ่
ผมจังน้อยมากินแกงหน่อไม้เด้อ
มาพี่น้องฮะ
อีน้องอีน้องไปใส่
พี่ไอ้ายบอกกินก็เอาเราเอาร้าน
อันนี้บ่เปลืองไป ปิ้งแล้วได้ปลานะในตู้บ่กินแกงหน่อไม้
เธอกินแล้วไผ่กันย่างอยู่หรอกไผ่แห้ง
วิน ปลาไปปิ้งให้ลุงนะ
ไม่ละมาเลย
ๆเอาปลาไปปิ้งให้ลุงกินแน่ หากระลงสองมือมา
สองคนนะ
เอาปลาในตู้เย็นไปปิ้งให้ลุงแน่ ลุงจ่อยแล้วบอกกินแกงของไม้
ร้านก็จะแม่นใช้ได้ อย่าหาดละได้ เหลือเอ็นเดียวหันได้น่ะ
ยืดซื่อ ยืดซื่อ
ยงยงยง
เนี่ยเขาซื้อใหม่เลย
โอ้ย
มันคม
โอ้ยของมันอัน
มาปะ
เชือกใหม่
หาแพร่มัดใส่ หมักสไลด์
เขาวงก็มี
มาหน่อยไหมพี่ยัง
ๆกินบ่ปะแบะ
โอ้ยอีแฮนมึงยังไปอุ่นตรงยังตรงยังอยู่เนาะ
ฮะ
จะมีขาดอยู่
คาดบ่
ยังบ่ทันได้ไปซื้อ
ไปสิซื้อคาดจำได้ก็บ่ได้ซื้อ
ไปขาดอียัง
เอาไปเอานะ
มันแห้งแล้วก่อน
ไผ่ลงคือบ่ให้ผู้เข้า ไผ่กอลงคือบ่ให้เขาไปสูด
โอ้เป็นพี่บ่
ใช้กอลง
คนแห่งเห็นบ้านเห็นเมือง
ไปโกน
คนแห่งเขตบ้านเขตเมือง
นี่เด้นี่ผู้สร้างกอลง
ว่าเหลืองงัว
ก็บ่ได้สั่งได้
น้องสร้างรัดใหม่
สั่งตัดไม้กับป้ายมันลุงกลมเอาไปเบิดบ่แห้ง
ไปจูดแม่ ไปจูดแม่ไปทาง
โอ้เวลามันเจอแล้ว ให้เป็น
ค่อยนะ
เดี๋ยวลุง
บ่เห็นบ่
บุญไปเฮ็ด ไปทำงาน
ลุงนุกบ่เฮ็ด
ไอ้นุกกับลูกเต้าเราบ่อยู่
บ่
นะใช่ว่าสิหยอดเอา
เพิ่นสิหยอดหน้าโค
ว่านมาอย่างนี้
โอ้ปีนี้ป้าแบอันละ200สอบเลย
โอ้โห
บ่ได้จะกินพอเลยเนาะ
โอ้นะบ่แม่นข่อยสิไปวางเอา200 300เด้อ
นะคงก็ร้อยนึงคงก็ร้อยนึง
โอ้ ช่วงนั้นไม่ใช่แสนสามสิบ ช่วงนี้คำได้ค่างวดเอานะมันบ่ได้หลายก็ได้แต่ค่างวด
อืม
ยังขายงัวขายงัวขายยัง
เดิน
ค่าเดิน
เดินเขา10 สอบเพิ่นเศร้าเดินเขา
30 สอบ
10 สอบ
โอ้ยมันก็กลายยามได้พี่นาง
ไม่บ่ได้ว่าพื้นเนาะ
เอาหน้าธงนั่นเด้หน้าธง
เขาหวัดจอดเอาอย่างมันบ่ได้
หน้าทงนำบ่ได้มาจากปีได้มีแต่ให้ค่างัวเบิดปีใดก็ดี
เอาหายจะพอได้สะ
10 ชอบ ก็เอาข้าว10 ชอบหน้าทงนั่นน่ะ เอาข้าวเอาข้าวงัวเบิด
ใช่ก็บ่มีหม่องเลี้ยงเนาะ
ใครก็ได้หัวมันลงเบิดจะเบิ่ง
ลงเบิดแล้ว ลงเบิดก็สิเป็นหยัง
เอ็นบ่แหละ
ให้เขาทางรักหัวมา
นักหัวก็ได้ขอบอกอยู่แต่เงินบ่เห็นได้เด้ มีแต่ว่า เขาตั้งเขาลงมาให้มีแต่ว่าเขาตั้งเขาลงมาให้เขาเอาลงมาเพื่อ
เผ็ดอยู่บักพริกเนี่ย
บ่
ไม่สั่งหวานเนาะพี่นาง
เพราะจะเอาเขาเป็นหน่อยนะหน่อยน้อย
เดี๋ยวนี้แห้งกินยังก็บ่ได้
ทำเพชรแล้วก็สิครึ่ง
กระเพาะบ่
กินอึ่งกินอึ่งว่านี่กินโตเดียวก็โอ้ยมาอิ่มอยู่บัดมื้อ แกงหน่อไม้แห้ง
เขาเพชรอื่นเนาะกระเพาะก็
เออพริกแล้ว กระเพาะได้
พริกกระเพาะพริกกระดง
ถ้าเป็นเปี้ยเป็นรอยกินบ่ได้ครับ
เจ้า
ไม่เอา
มันเครื่อง
ไปเก็บมาคือกลมๆมา
กลมมาแล้วบ่เนาะ
มาแล้ว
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 เห็นยัง
ได้อีบ่คนงานน่ะ
ฮะ
คนงานได้อีบ่
คนงานไส
ให้ไทหน้านี่นะ
ให้ไทหน้าไทหน้าให้เจ้านี้ ให้แนวใดข่อยสิไทยกับลุง
หัวจักแล้ว เจ้าเสียได้ไรชนะ
มาไหมจ้อย งานกำลังมา
แล้วแต่ผู้ให้แล้วเฮ้ย
ลุงปั่นพร้อม
เคยจ้างทำได้แต่จ้าง
เพิ่นว่าเมื่อกัน เพิ่นสิหาคนงานมาให้เพิ่นว่า ถ้าได้ทำเอาผมเขามาทำเขาทำเอาผมจะกิน
ลุงปั่นพร้อมสามคนเห็นแล้ว มือเดียวบ่แล้วบ่
คนละพันหรือบ่
เอาดำนั่นเราเฮ็ดง่ายเอาดำนั่นแต่ว่า เราไทยอันนั้นไทยห้าม เราไทยตื้อเอาดำนั่น
มันหน้าแข็งเลย
บ่แข็งกันแนวใดคือกัน
แนวส่งคนเนาะแล้วแต่ผู้เฮ็ดเลย
เราหาไว้ ไปไทยเฮาไม่สิได้ปีแล้วจนอันให้แต่อ้อยเป็นลำ เราไทยห้าม
เอาจ้างเนาะเอาจ้างเฮาก็จะไป
คือเบิ่งปกติหน้าไม่สิได้3มื้อไทย
ลวกบริสุทธิ์
วันนี้ช่องมื้อแล้วก็แล้วช่องมื้อ
ลวกเพราะมันคิ้วบ่เปื่อย เพราะมันเข้าคิ้ว
กินดีก็เฮงมันอีก
แต่ชุกอยู่แต่บ่เปื่อย
มันคือฮะนั่นเด้
โอ้ย
ลืมเบิ่ง
ไปปลูกไปไม้เด้อหันปลูกเป็นนะ
ลุกลุกลุกไม่ใช่ขอเจ็บกินแล้วได้ลุกตามตาม
บุญแต่บนลงจะเป็นปูน
ลุกแล้ว
ลูกไว้ลูกไว้
เนาะ เนาะ
ลูก
พอบอกละเด้
ได้พอตัวลง
ลูกสูไว้
ให้พ่อให้บ่หาเล็กให้แล้ว
ได้พอตัวลง เนาะ
ไม่ได้เปตะดับ
พอตัวไปซ้อนเข้าหูนะเฮ้ย
เอาเสือไปสอดกับหูปูนบ่
อยู่เสา
พอบอกว่าเนี่ยโอนมันเป็นห้า
นะแต่โอนนะ
ปานนั้นกว่าย่อยกว่าย่อย
กันแล้วว่าบอกโป๊ะ
นี่บอกอ้ายบอกนั่นเนาะบอกอ้ายเมื่อกี้นี่
เม็ดเม็ด นั่นนั่น อายนะเม็ด มันอายนะ
กันสันละบ่อาย
เจ็บปะเนี่ย ฮะ
น้องไปถึงเปอาย
จะทายหาย
เมื่อว่าให้อายไปถึงเปน้องหุ่นไป
บอกแล้วนี่
บ่มา
ลูกจอยมันไทย
ว่าสิกู้จะล่ำ
ไอ้ล่ำ มีลูกมีดหลักไหลป้าลูกหลักไหล
เพ่งเพ่งโอ้
มาแต่ว่า
อย่าให้
มาได้กินข้าว
มันมีได้เสื้อปลาบ่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวมีหมดได้เสื้อปลาบ่อน
หมดเลยต้องรอย
เออเออ
ต้องรอย
ไอ้ล่ำน่ะเราไปใช้หน้า
อีมี่เห็ดลอยนั่น
หืม
อีมี่เห็ดลอย
เออเออเดี๋ยว
เห็ดลอยมี่
เออเออแม่
เอาพริกเพชรเนาะ ตะกลมในปลูกเพชรเว้ย สงสัยเราด่าเก่ง
อันบ่ได้คนละบอกเด้อพี่นางเด้อ
เจ้าไปไทยเหรอ
หืม
การสุดท้ายบอก
โอ้ยสมัคร
น่ะเขาว่าสิไปบ่สมัครแค่ถาม
แซ่บๆพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
ว่าถ้าถามกันแบบ